สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel ก็เริ่มต้นกันแล้วนะครับกับวันแรกของการอัปเดตนะครับซีซั่นใหม่ซีซั่นสองนะครับของเกม Soul Knight Prequel ในตอนนี้นะครับผมก็จะทำการสร้างตัวละครใหม่นะครับเพื่อมาเล่นในซีซั่นสอง ถ้าสังเกตด้านขวานะครับจะเป็นธงของซีซั่นสองนะครับผจญภัยใต้พิภพก็จะเป็นธงเหมือนกับซีซั่นหนึ่งเลยนะครับเราก็นึกว่ามันจะเปลี่ยนสีนะครับแต่ว่ามันเอาสีเดิม ในตัวละครตัวแรกเนี่ยนะครับผมจะขอเล่นเป็น Necromancer ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องปั้นเป็นตัวเอาไว้ฟาร์มของก่อนนะครับ ซึ่งอาชีพแรกเราก็จะเลือกเป็น Animancer พอเราเข้าเกมมานะครับก็จะขึ้นมาตรงหน้าต่างอันนี้เลยนะครับรางวัลล็อกอินต่อเนื่องเจ็ดวันนะครับ ก็จะเป็นการล็อกอินเจ็ดวันได้ costume นะครับวันที่เจ็ดก็อย่าพลาดนะครับก็ต้องเข้ามาล็อกอินกันทุกวันนะครับ อันตรงนี้ก็เป็นล็อกอินรายวันเช่นเคยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกาชาและตรงนี้นะครับก็จะเป็นของรางวัลในฤดูกาลที่แล้วนะครับใครที่ผ่านชั้นคาเนเลียนนะครับก็จะได้เป็น costume อันใหม่มาด้วยนะครับ และอันด้านล่างสุดก็จะเป็นล็อกอินต่อเนื่องเจ็ดวันอีกเหมือนกันนะครับก็ทำการล็อกอินเลยนะครับ มาแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาเริ่มต้นกันแบบไม่มีอะไรกันเลยนะครับ ก็จะทำการเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะครับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่ทราบว่าวิธีการเล่นเป็นแบบไหนนะครับก็สามารถดูและทำตามผมไปได้เลยนะครับ ในส่วนตรงพวกนี้นะครับมันก็จะมีให้เรารับของฟรีๆนะครับ ก็มากดรับนะครับทุกๆวัน และของขวัญนนะครับจากตู้ไปรษณีย์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับมันจะเริ่มต้นที่เลเวลสองนะครับ เราก็จะมีแค่อาวุธชิ้นหนึ่งนะครับมาให้เรา จากนั้นเราต้องทำการหาอุปกรณ์อื่นๆเองนะครับโดยที่หน้าตาจะดูแปลกไปนิดหนึ่งนะครับจะมีการเสริมไอเทมหรืออุปกรณ์นะครับมาสองชิ้นด้านบนนะครับที่เป็นกุญแจล็อกในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องทำการอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำการเปิดให้ในส่วนตรงนั้นนะครับและในส่วนตรงสถานะตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็อัพตามที่ตัวเกมกำหนดไปก่อนเดี๋ยวพอเปลี่ยนอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ก็อาจจะต้องมารีเซ็ตนะครับแล้วทำการอัพไปอีก status อันหนึ่งนะครับ ในตอนเริ่มแรกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับง่ายๆโดยการทำตาม quest ไปก่อนนะครับดู quest ทางด้านซ้ายนะครับมันให้เราไปตีด่านไหนหรือทำอะไรก็ทำตามนั้นไปก่อนเพื่ออัพเลเวลนะครับ หลักๆนะครับ ในส่วนการเริ่มต้นเราจะไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องหาของอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่การอัพเลเวลให้ได้มากที่สุดนะครับ หรือว่าอัพให้ถึง หกสิบ ไปเลยก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะเป็นการผจญภัยเหมือนเดิมนะครับใน dungeon นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีการแนะนำของระบบตัวเกมด้วยนะครับ เราก็ตีตามที่ตัวเกมแนะนำกันไปก่อนนะครับ ในส่วนของการเริ่มแรกในสายของ summon นะครับ หรือว่าสายอัญเชิญนั้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราก็เรียกลูกสมุนออกมานะครับ สองตัว ก็ให้ลูกสมุนเราทำการโจมตีให้เรานะครับ หรือว่าถ้าเราอยากไวขึ้นเราก็โจมตีร่วมไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ อาชีพนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่เก็บเลเวลได้ค่อนข้างที่จะง่ายในระหว่างที่เลเวลเราอัพนะครับ เราก็จะต้องทำการอัพ skill ไปด้วยนะครับ ก็จะสลับกันไปนะครับ อัพเลเวล อัพ skill อัพเลเวล อัพ skill เรื่อยๆนะครับ หลักๆในเบื้องต้นนะครับ ก็คือทำการอัพเลเวลไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาอัพเลเวลแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อเราอัพเลเวลได้ประมาณหนึ่งตอนนี้ผมเลเวลสิบสามแล้วนะครับ ในส่วนของสวมใส่เราเก็บอะไรได้นะครับ ก็ใส่ๆไปก่อนนะครับ ในส่วนชุดอะไรพวกนี้เรายังไม่โฟกัสกับมันนะครับ และในตอนประมาณนะครับเลเวลสิบสองหรือว่าสิบสามประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกอีกหนึ่งอาชีพได้แล้ว ในสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นนะครับ Necromancer นะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นเป็นชิโนบินะครับ ก็จะต้องเลือกเป็นสายโจรชิโนบินะครับ เราเอาไว้เล่นตัวที่สองนะครับแต่ตอนนี้เราทำเป็นตัวฟาร์มก่อน ก็จะเล่นเป็น Necromancer นะครับ พอเราเลือกอีกหนึ่งอาชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับ ในหน้า skill เราก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ สามอาชีพด้วยกันนะครับ แต่ละอาชีพก็จะมี skill เป็นของตัวเอง ซึ่งในช่วงเริ่มต้นนี้นะครับ เราจะเน้นหนักไปในทางอัญเชิญ summon ก่อนนะครับ ก็อัพเฉพาะ skill ที่มันใช้การเรียกลูกสมุนนะครับ มาช่วยโจมตีไว้ก่อนนะครับสำหรับในส่วนของสเปคนะครับ เราก็จะใส่ไปเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ พอเราทำการ set up ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปทำการอัพเลเวลกันต่อได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ทำการอัพเลเวลไปได้ประมาณเลเวลสิบหกนะครับมันก็จะเปิดฟังก์ชันมาใหม่เป็นผูกชะตาในส่วนของผูกชะตาจะเป็นแบบใหม่เลยนะครับไม่เหมือนเดิมแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ดูเหมือนนะครับว่าเราจะต้องทำการปลดล็อกนะครับผูกชะตาที่สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับสามอันในการปลดล็อกนะครับเราจะใช้เหรียญทองในการปลดล็อกนะครับ เมื่อเราทำการปลดล็อกแล้วนะครับดูเหมือนว่ามันจะทำการสุ่มผูกชะตามาให้เราเลยนะครับสำหรับผูกชะตาที่เราได้มานี้นะครับหากเราไม่ต้องการก็จะทำการจัดระเบียบพันธะใหม่นะครับก็จะคล้ายๆกับการรีพันธะในเมื่อก่อนเลยนะครับก็ทำการใช้หินเก่าโทรมนะครับในการรีในส่วนตรงนี้เราจะไม่รีนะครับเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับเราก็จะเอาพันธะตามนี้ไปก่อนเราค่อยไปรีตอนหลังๆก็แล้วกันนะครับ และในส่วนเมนูด้านล่างจะเป็นขั้นสูงนะครับขั้นสูงก็อาจจะเป็นพันธะในขั้นที่สองนะครับซึ่งจะปลดล็อกนะครับในเลเวลสี่สิบสองเราก็ต้องทำการเร่งนะครับในการอัพเลเวลให้ได้ไปถึงสี่สิบสองเพื่อทำการปลดล็อกพันธะในส่วนนี้นะครับ และในส่วนที่มาใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของทักษะนะครับในตอนนี้นะครับจะมีการแนะนำในการอัพ skill ของทักษะแล้วนะครับเราสามารถกดดูตรงที่แนะนำที่เป็นกดไลค์ตรงนี้นะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาสู่กระดานผู้นำคลาสนะครับก็จะมีประมาณว่าทักษะที่แนะนำให้อัพนะครับเราควรจะอัพประมาณไหนนะครับมันก็จะแนะนำให้เราตามนี้ เราก็จะสามารถดูได้นะครับแล้วก็อัพตามได้หรือนะครับเราสามารถกดเมนูด้านบนนะครับใช้งาน build นะครับถ้าเรากดใช้งาน build มันก็จะคัดลอกจากของเขานะครับให้เราไปเลยนะครับเราก็จะอัพตามเขาได้เลยโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเราจะอัพเองก็ไปกดอัพเองนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากอัพเองอยากอัพตามเขาก็กดที่ใช้งาน build ได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดใช้งาน build ไปแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะอัพคล้ายๆกับเขาเลยนะครับก็จะอัพตามจำนวน point ที่เรามีแล้วในส่วนของสเปคก็จะอัพเหมือนเขาเหมือนกันเลยนะครับก็จะง่ายอยู่นะครับมันจะไปอัพตามเขาทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพ skill นะครับการอัพสเปคนะครับก็ตามเขา แม้แต่กระทั่งปุ่มลัดนะครับก็ยังเหมือนเขาเลยนะครับก็จะง่ายต่อสำหรับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับว่า บางคนเล่นแล้วไม่รู้ว่าจะอัพอย่างไรนะครับ setup แบบไหนนะครับก็อาจจะมาดูตรงนี้เป็นเบื้องต้นไปก่อนหรือว่าทำตามเขาไปได้เลยนะครับก็จะง่ายขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็จะต้องทำการเร่งอัพเลเวลนะครับให้ถึงตามที่กำหนดก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันใหม่ๆหรือโหมดอื่นๆเราจะได้มาดูกันครับว่ามีอะไรมาใหม่กันบ้างนะครับ และผมก็ทำการเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล ยี่สิบสอง แล้วนะครับ และเราก็สามารถเปิดฟังก์ชันไอโดลอนได้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการใส่ไอโดลอน บอสที่เสริมความสามารถให้กับสาย summon นะครับ ก็ต้องเป็นบอสตัวนี้นะครับ บอสโครงกระดูก และอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะใส่เป็นหอยตัวนี้นะครับ เพื่อเอาป้องกัน และเราก็ควรอัพเลเวลให้กับไอโดลอนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อัพไปที่เลเวลสิบก่อนนะครับ และสำหรับลูกเล่นใหม่นะครับ หรือว่าโหมดใหม่ที่เข้ามาในซีซั่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ การขุดเหมืองนะครับ หรือว่าการขุดหาสมบัตินั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะทำการขุดสำรวจนะครับ สมบัติแบบไหนชิ้นไหนนะครับ เราก็เลือกที่สมบัตินั้นนะครับ มันก็จะทำการขุดไปยังสมบัตินั้นนะครับ แล้วก็เข้าไปยังโหมดในการเอาชนะศัตรูนะครับ ภายในวงกลมนะครับ เพื่อปิดวงแหวนเราก็ควรที่จะไปยืนอยู่ในวงกลมนะครับ ให้วงกลมนั้นปิดตัวไปนะครับ ก็ทำให้ครบทั้งสามวงเมื่อครบแล้วเราก็จะชนะเลยนะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เราก็จะสามารถเปิดกล่องสมบัติได้เลย ในกล่องสมบัติก็จะมีสิ่งของตามที่เราเลือกนะครับ ในส่วนชุดนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ เราก็สามารถเลือกได้ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับโดยอาจจะสุ่มนะครับ ผมก็จะทำการเลือกนะครับ แล้วก็ทำการขุดไปให้ครบเลยนะครับลักษณะการเล่นในการผ่านก็ไม่ยากเลยนะครับ มีลูกสมุนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกสมุนเราจัดการทั้งหมด ในโหมดนี้นะครับก็เหมือนว่าใช้ในการหาของนะครับ หาสมบัติ หาอุปกรณ์ของใช้ต่างๆนะครับ วัสดุในการอัปเกรดอะไรพวกนี้ก็มีเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเลเวลก็ได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเป็นที่อัพเลเวลได้อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ต้องดูเวลาด้วยครับ เพราะว่ามีเวลาจำกัด เราควรที่จะทำเวลาให้ทันนะครับ สำหรับโหมดนี้ก็น่าจะไม่ยากนะครับ ก็เอามาไว้เพิ่มเป็นกิมมิคของเกมนะครับ และเมื่อเราทำการเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านด่านไปทั้งหมดนะครับ เก็บผลึกสีนะครับ เพื่อนำไปใส่ที่แท่นบูชา เราก็จะเข้ามาในวิหารตรงนี้นะครับ เพื่อเอาผลึกสีนะครับ ไปใส่ที่แท่นบูชา เมื่อใส่ครบแล้วก็ทำการเปิดวาร์ปนะครับ ตรงกลาง ในส่วนตรงนี้นะครับจะขออธิบายสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ทราบนะครับ ถ้าเราเข้ามายังดันเจียนตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ระดับความยากของเกมสำหรับการเลือกระดับความยากของเกมอันถัดไปนะครับ จากธรรมดาไปท้าทายนะครับ เมื่อเรากดตรงท้าทายมันจะบอกไว้เลยนะครับว่าเราจะต้องทำการตีด่านอะไรถึงจะสามารถปลดล็อกได้นะครับ ก็ให้อ่านด้านล่างตรงนี้นะครับในที่นี้นะครับมันจะบอกว่าให้ไปตีหอเอโอเนีย ดังนั้นนะครับเราก็ทำการวาร์ปไปยังหอเอโอเนียได้เลยนะครับ เราก็มาทำการต่อสู้ในหอเอโอเนียนะครับ แล้วก็ไปให้จนถึงกำจัดบอสให้ได้นะครับ เมื่อเรากำจัดบอสได้แล้ว เราก็กลับมายังระดับความยากเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ระดับความยากที่ท้าทายได้ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราจะสามารถเลื่อนระดับขึ้นไปยังระดับท้าทายได้แล้ว และในการจะเลื่อนระดับขึ้นไปความยากถัดไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือว่ามาเก็บผลึกสีให้ครบทั้งหมดนะครับ แล้วนำไปใส่ตรงในวิหารนะครับ แท่นบูชาตรงนั้น แล้วเปิดวาร์ปนะครับ แล้วก็ไปดูตรงที่ความยากระดับถัดไปว่าจะต้องปลดล็อกที่ด่านอะไรนะครับ มันก็จะมีบอกไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึงความยากที่ระดับฮาฤโหดเลยนะครับ และถ้าในโหมดพิสูจน์เปิดแล้วนะครับ ก็คือว่าในส่วนของหอวาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาที่หอวาเพื่อทำการเก็บเลเวลได้แล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเก็บเลเวลได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับ ก็ทำการสะสมขนนกให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็เอาไปลงหอวาเลเวลเราก็จะไวขึ้นนะครับ ถือว่าไวเป็นอย่างมากด้วยซ้ำนะครับ ในการเลื่อนชั้นนะครับ เมื่อผ่านแล้วเราก็ยังได้ของรางวัลอีกด้วยนะครับ ถือว่าในส่วนของหอวาตรงนี้ต้องทำการรีบๆนะครับ รีบทำการดันหอวาให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เลเวล หกสิบ นะครับ แป๊บเดียวนะครับ สามารถถึงได้โดยไม่ยาก ก็เอาเป็นว่านะครับ ใน part แรกนี้นะครับ หรือว่าใน อี พี แรกตรงนี้นะครับ เบื้องต้นให้เพื่อนๆนะครับทำการเก็บเลเวลให้ได้ถึง หกสิบ ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าในส่วนหลังจากเลเวล หกสิบ แล้วนะครับ เราก็จะมาแนะนำกันอีกทีนะครับว่าหลังจากเลเวล หกสิบ เราจะต้องทำอะไรกันต่อไปนะครับ